สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะโอ้ยเห็ดมาอีกแล้วป้าเป็นตาสะออนมื้อนี้ดอกใหญ่คักเลยมื้อนี้เนาะ
กวาดนะ อืม มันหมดแล้วเมื่อวาน
นี่แล้ว อืม
เมื่อวานเราไม่ได้เก็บหมด
ปอดดอกใหญ่นะ FC
เมื่อวานย่าไม่ได้เก็บหมด
ไม่ได้เก็บ
กำลังนึ่งข้าวนะคะใส่นอกฝาหม้อ
ย่าเราจะทำอะไรกิน ต้องถามป้านะ
เมื่อเมื่อวานก็แกงแล้วใช่ไหม
มันจะไม่ได้แกง
ไม่ได้แกง
เหรอ
วันย่า
แกะแกะอ่านึ่งเมื่อคืนนี่นะนึ่งแต่ว่ามื้อนี้นะป้าว่าซุปนึ่งแล้วก็ซุปมันนะภาษา
นึ่ง ภาษาสุกเลย
เจ้าซุปเลย
มือกุ๊กมา
ก็ค่อยค่อยจะอันนี้
ก้อยเหรอ
นั่นแหละ
ก้อย ก้อยเหมือนเหมือนเราอันนั่นแหละเหมือนเราก้อยหมูหมูก้อยเนื้อก้อยหมูก้อยหยังน่ะ
อืมก็ก้อยก็จะสั่นตัวใส่ข้าวคั่ว
เดี๋ยวนะคะ ย่าไปเอาอะไรมาเมื่อกี้นี้
มา เดี๋ยวเรามา
ไปเอานี่แหละมา
นี่ไงนี่
โอ
ปอโท
นะคะ โอ้้ นี่นะคะ
มาแล้ว
ว้า
พูดนะเมื่อวานนี้สองตะกร้าเลยใช่ไหมโอ้ย
ว นี่นะคะตี
ดอกเห็ดพี่น้อง
ไปแล้วป้าแตนเราเฮ้ออยู่แต่อยู่ในนี่เลย อยู่ใน
เนี่ย เมื่อกี้เนี่ย
อ่าอยู่ใน
ตอนนี้กำลังอยู่ในนั้นเหรอ
อยู่ในโรงเห็ด
บ่สปะ
พอดีค่อยไปป้าเลยบอกมา
ย่า
ยางผ่านคือมิดจี
เอาแม่มาเอาแม่
ย่าอย่างนี้เราเราต้องแควนไหมไม่
รี
อืม
ต้องแควนแล้วเราออกมาแบบนี้
ตัดตัดตัด
ไม่ใช่
อืม
ที่ที่จุกมันที่ที่หัวมันน่ะ
ที่จูบกว่า เอาออก
เหรอ
เวลาเราเอา อันนี้เราดึงออกมาแล้วใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็จะเอาซ้อนที่สะอาดเช็ดแอลกอฮอล์แล้วก็เข้าไปคว้านออกให้สะอาด
อืม อืม
แล้วก็มันก็จะออกมาอีก
โอ
อืม
อัน้นี้มันเป็นคนละพันนะภาษา
อืม
พันนี้ก็อีกพันหนึ่งนี่พันนี้อีกพันหนึ่ง
แสดงมันมีสองแบบ
แม่นบ่โอ
แม่ใช่นี่มันจะพันนี้อีกพันหนึ่งมันจะดอกใหญ่
้ อืม
แต่อีกพันนี้มันก็จะเป็นดอกนี้
อืม อ
เขาจะบ
อืม
ืม
อกว่าอะไรนะเห็ดนางฟ้าเมเกอรี่
โอ้
เออ มันจะเป็นชื่อฝรั่งนี่
เออ
ที่บ้านปลูกที่ที่บ้านอ่ะ
มันดอกน้อยติ
ตอนนั้นนะโครงการทุกคนไปอบรมโครงการ
โอ้
ถ้า
น่ะ
โหนี่นะคะสิ
เห็ดเห็ดนางรมมันจะสีดำเนาะมันจะออกสีดำ
ใช่เห็ดนางรมมันจะสีดำอันนี้มันจะเป็นพันธุ์นี้ ถ้ามันออกเล็กนะ ถ้ามันออกสองสามดอกมันจะดอกใหญ่ จะออกเยอะก็หนึ่งนะธรรมดามันเนาะ
โอ้ อันนี้มันออกหลายเนาะเป็นจุ่มบักใหญ่มาบัดนี้ห้ามาปู
ไม่ทำอะไร
ธรรมดา
สาดอะ
ไม่ทำอะไร
มา
เอาเสื่อมา
ปูเสือ
เอาสาดมา ตัดนะคะ FC
ตัดขาตัด
ต้องตัด
ตัด
แขนมัน
แล้ว
ขา
ให้หมด
ฮะ
ต้องตัดแล้ว
อย่าให้มันอยู่
อย่าให้ค้างคาใช่ไหม
อืม
เราต้องตัดต้อง
เอาอีก
อ้าว
ตัด
แล้ว
สาดสาดโน่นโน่นเสือโน่น
เอ๊ะ
โน่นโน่น
เสือมาเสือมาอู้
มา
ปอดพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยมันนี่เมนูเฮ็ด เมนูเฮ็ด
กินไปเฮ็ด
อืมกินแต่เฮ็ดนี่ละเราปลูกเห็ดก็กินเห็ดกัน
มือ
เมื่อวานน่ะเขานั่งตัด FC บอกว่าถนอมแบบโน้นแบบนี้โอ้ยอันอันมันบ่พ่อถนอม FC เอ้ยแจ้งให้นี่เด้อว่ามันพ่อพ่อถนอมป้าแบ่งให้คนนั้นคนนี้กินกันที่โคกหนองนา
เนาะ
เราจะไม่ได้ซื้อ
อืม
มันบ่ได้หลายปานใดเนาะ
อืม
บ่ได้หลาย
อืม
เท่าไหร่ เอาเอากระยังมา
เป็นยัง
เฮ็ดอันโรงเดียวหนึ่ง
เห็ดลุงเดียวอะแต่เมื่อคืนนะลุงน่ะคุยอยู่ว่าถ้าได้เยอะก็เอาไปทำอาหารกลางวันให้เด็กเลย ไปมอบให้เด็กเลยนี่แหละ
อืม
แต่เพราะว่าโอ้มันไม่พอเราพอดีกิน
มันบ่พอสิได้ไปปานนั้นนี่แหล้วเนาะ
ตอนนี้เรากินก่อน
อืม เรากินก่อน
ให้เรากินอิ่มก่อนเราค่อยแผ่
อันนี้อันนี้
เอาออกเอาสิเอาออก
เออ นี่แล้ว
เอาเอากระดงหม้อเอามากระดงเอออันนี้
นี่ ป๊าดพี่น้อง
เป็นไง
อันนี้สวยมากอ่าดอกใหญ่
โอ้ยผู้ใด
ปานเห็ดละโงก
โอ้
ป้าไทยบ้าน โอ้โห
ย
ปานเห็ดละโงกเลย
หันมาทำที่นี่กันดีกว่าไหมย่า
ดอกเห็ดดอกเห็ด
ทำอะไรจ๊ะ
นี่แหละ
เหรอ
เออมันเห็นผลผลิตทันตา
แต่แตง
เปลี่ยนอาชีพ
แต่แต่แตงเราก็ได้กินแล้วนะ
นี่นะคะ อืม
เปลี่ยนอาชีพด่วน
ก็ อืมฝึกอาชีพเราก็นี่แหละ ถ้าเรา ลุงบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยอ่าร่วมหุ้นกันเลยสว
อืม
อ่าร่วมหุ้นกันเลยสวปลูกเห็ด
อืม
ปลูกเห็ดดิ
ทำโรงเห็ดแล้วก็ปลูกเห็ดกันให้สวปลูก
อืม
โอ้ยแต่นี่ก็ยังบ่รอดปานใด
เพิ่นสิ
เออ
เพิ่นสิหาเห็ดอันนั้นมาปลูกอีกอยู่ได้
เพิ่นว่าบ่เห็ดอะไร
เห็ดอัน
เห็ดเห็ด
เห็ดบด
เห็ดบดบ่
เห็ดบดเป็นยังไงอะ
เออ
เห็ดบดก็เหมือนกันนี่แหละ เป็นดอกเหมือนกัน
เห็ดอันนั้นแหมเห็ดอะไรนะเห็ดที่มันออกขอนไม้อ่ะ
เห็ดบดเห็ดบด
เห็ดนางรม
ไม่ใช
ไม่ไม่เห็ดบด่นี่แหละ
บ้านค่อยเรียกเห็ดเห็ดนางรม
เห็ดเห็ดขอนขาว
เหรอ
เลยเห็ดขอนขาว
ไม่ใช่ เห็ดบดนั่น
เห็ดบดเห็ดบดเนี่ยมันจะอยู่ในเนี่ยมันจะทำยากนะเห็ดบดค่อยทำแล้ว เจาะขอนใช่ไหมเจาะขอนแล้วก็เอาเสื้อมาลง
อืม
บัดนี้เขาสิปลูกใส่อันนี้แบบนี้เหรอมะมีเสื้อในถุงแบบนี้
บ่บ่รู้ว่ามันมีถุงบ่ถ้าถ้าถุงได้หอนน่ะ
ทีนี้รู้ว่ามันมีเห็ดทุกเห็ดแหละ
มีเขาทำได้หมดทุกเห็ดเลย
อืมแต่ว่าถ้าทำมัน แต่ปลูกง่ายสุดก็นี่แหละ
ย่า ย่าก้อนละแปดสิบห้าบาทเหรอ
จ้า แปดบาท
แปดบาทเนี่ยมัน
อืม
ไม่แพงนะ
ใช่
อืมไม่แพง
สองร้อยก้อนก็เท่าไหร่สี่พันโอ้แปดสิบ
ถ้า ถ้าถ้า ถ้าเราอยาก อยากทำนะเก็บไว้ไว้ในครัวเรือนนะวันไหนต้มยำเราก็เก็บเห็ดของเราทานเอาแต่ว่า
อืม
เอาไว้สักว่าสิบก้อนอะครัวเล็กๆอะ
เห็นไหมเขาปลูกเขาเขาปลูกเห็ดขายหรือปลูกอะไรขายนะเขามีอาชีพ
ถ้าถ้ารุ่นนี้นะรุ่นนี้ได้ขายเลยโอ้เป็นตาสอนถ้าขายนี่ได้หลายร้อยเลย
ได้หลายแล้ว
พูดพูดพูดถึงถ้าเราปลูกในครัวเรือนนะ
โลโลโลละหกสิบบาทใช่ไหม
อืม
โลละแปดสิบ
โลละแปดสิบใช่ไหมโอ้ยเมื่อวานนี้ได้หลายโลนะ
นั่นแล้ว แต่ว่า
อืม
แจกหลักเขาใส่ถุงขายถุงละสี่สิบบาทแจกมันฮอดครึ่งกิโลหรือบ่นะ
แมนบ่
เออ เขาเลาะขายน้ำบานนะถุงละสี่สิบ้บาท
อืม โอ
แต่ไม่รู้ว่ามันถึงครึ่งกิโลหรือเปล่า
แต่เราถ้าเราปลูกอะไรก็ได้ขายนะล่ะเนาะมันก็ผลผลิต
ดู อันนี้นี่แค่นี้ถ้าขายนี่ก็ได้สองสามร้อยแล้ว
อืม
แมน
เพราะว่าครึ่งกิมันก็หนักอยู่นะเห็ด
หนักหนัก
เขาไม่ได้ตัดตีนออกหลายคือเฮาเด้เขาตัดนิดเดียวที่เขาขายนะ
อืม
อืม
บางที่เขาไม่ตัดด้วยซ้ำเขาจะเล็มนี่เขาจะขูดออกแบบนี้ พวกที่เขาขายนะ
อืม
นึ่งอีกเหรอ
หนึ่งก้อน
นึ่งแล้วยังเหลือเลย
นึ่งแล้วก็ก้อย
หนึ่งแล้วก็สุยังอยู่บ่หนึ่งก็ยังอยู่บ่
ยังอยู่อืม
ป้าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดจ้ะ
ยังมีอีกเหรอ
โอ้เขาจะแบ่งเอากลับไปกกอกพร้อมให้ไปต้อนเอ็ดมินยังอยู่เนี่ยแน่นะ
ยังอยู่ดูสิ
บ่
เป็นจุ่มเป็นจุ่ม อันนี้ไผเฮ็ดตกเจ้าเฮ็ดตกบ่
แบ่งเอา แม่น
นานว่าแล้วตัวมันคือผิดกว่าหมู
ปกติ
มันคือแดงจึงคืงแท้
มันโตะมันโตะออกจากอันนี้แหละกระด้งมันมันเล็กมันก็ล้น มันล้นปลาแล้วว่ามาเอาแม่แล้วเขาก็เลยไปอันเอาแล้วยกมาเอ้าตกซ้ำ
แสดงว่าเราเดินผ่านมาป้าแตนอยู่ในโรงเห็ดนะ
อืม
เออในโรงในโรงเฮ็ด
ไม่ได้ยินเสียง
เขาไม่ส่งเสียงแสดงว่าเขาไม่อยากให้เรารู้
โอ้ย มิดจีรี
เขาไม่อยากให้เรารู้เราก็ไม่ต้องไป
เอออยู่ในโรงอยู่ในโรงเห็ด
โอ้พี่น้อง พี่น้องปาดเนาะโอ้โห
อย่าให้มันถูกน้ำเราต้องเก็บก่อนรดน้ำ
แมน
เราเราต้องเก็บเห็ดออกก่อนแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็รด
อืม ไม่งั้นดอกมันเปียกมันจะ
เรามันเปียก เราต้องเก็บก่อนแล้วก็ทำความสะอาดปากถุงเสร็จแล้วก็รดน้ำไปอบรมกับลุงพลเด้ทุกค่อยค่อยไปอบรมกับลุงพลเด้อันนี้
ทำเห็ดนะ
ก็ได้มาทำเห็ดนี่แหละเลี้ยงจิ้งหรีดปลูกโน่นปลูกนี่
มีหมดสิเขา
ได้หมดตอกตอนกิ่งตอน
เขาหาอาชีพเสริมให้เราทำไง
อืม
เรียบร้อย
ถ้าผัดก็อร่อยนะ
แต่แต่อันนี้ก็เป็นกิโลแล้วนี่
เนาะ
ถ้าเขาขายนะเขาตัดออกนิดเดียว
อืม
เขาก็เอาน้ำหนักอยู่ขามัน
อ่ะเราจะทำเมนูอะไรกันค่อยสิอันนี้ค่อยจะเอากลับกกอกเด้อค่อยจะเอากระยังนี่ด้วยกระยังอันแม่อาชีพกลับไปด้วยค่อยจะเอาไป โอ้ยเห็ดค่อยเอ็ดตกที่ดินเลย
เอ็ดตกที่ดิงกระแดงจึงคืนหันแล้ว
อืม
นึ่งข้าวนะคะ FC นะคะ หวดซิก อันนี้นะ
แต่เมื่อคืนนี่ก็พากันกินก็แซ่บเลยนะอืม
อิ่มมากเลยเมื่อคืนนี้
ซิกบ่เป็นกับอันนั้น
อืม ลน
ลนบอกป้าแตนซื้อหวดบันเจียมเนี่ย150มือแป๊บเดียว
บ่
บ่ฮอด
เออให้ป้าแตนซื้อมาโลด
บ่เกินครึ่งชั่วโมง
อืมให้ป้าแตนซื้อมาโลดเวลาเราเมื่อน่ะซื้อซื้อแม่เห็นนี่นะ
สุกไว ใส่ทนใส่ดน
เวลาเราไปหาซื้อของด้วย
หลายปีเพราะว่าเขาเฮ็ดมันตัวนั้นมันบ่ได้อันนั้นเด้อยู่ อยู่บ้านบางเยี่ยมมันจะเป็นไม้มันแข็งเด้
ไม้ไผ่บ่
อืมไม้ไผ่แล้วเขาสิเฮ็ดเป็นบ่ได้บ่ได้เฮ็ดลายนอนแบบนั้นนะเขาสิตั้งขึ้น
อืม
สองชั้นพุ่นเด้เขาเฮ็ดนะ
บ่
สองสั้นเลย
อืม
สองชั้น
มันหนาตัดเสร็จเรียบร้อยนะ FC นะคะ โอ้วันนี้นะคะ ก็ได้เยอะคือเก่านะคะนี่
หลายหลายคือเก่า
สอง ซองกระตาเลยนะโอ้สะออนดอกบักใหญ่บักใหญ่นะ FC นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลด้วยนะคะ
เมื่อวานเราก็
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
ไม่ได้เห็นย่านั่งตัดนะเพราะเราอยู่หน้าบ้าน
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดี
ฮะ
เมื่อวานนี้ย่ามานั่งตัดเลย
ค่ะ
นั่งตัดตรงนี้แหละ
เออนี่นะ.